แม่หมอสมัครเล่นตอนที่ 391 โดยโหรฟองสนานจามอนจันทร์ ดูดวงด้วยตนเอง แนวโน้มกินดีอยู่ดี ดวงเด่นในวงการอาชีพ ดวงแบบสุลต่าน สุลตานี ภาพจักรราศีเมษถึงมีน และตำแหน่งดาวเด่นสุลต่าน สุลตานี พระอังคารดวงเดิม3สถิตราศีมีนเป็นตัวตั้งมาตรฐานจุลจักร พระราหูดวงเดิม8สถิตราศีกรกฎ มาตรฐานจุลจักร ตัวประกอบ1หรือพระเสาร์ดวงเดิม7สถิตราศีพิจิก มาตรฐานจุลจักรประกอบ2หรือพระอาทิตย์ดวงเดิม1สถิตราศีมังกร มาตรฐานจุลจักรตัวประกอบ3เพื่อความสนุกสุขใจกันบ้าง ในสภาวะโควิด -19 ยังตลบในเมืองและโลก ผู้เขียนจึงได้พลิกตำราโหราศาสตร์ ปาริทักษ์เล่มหนึ่ง ฉบับมาตรฐานของอาจารย์เทพสาริบุตร เพื่อให้ทุกท่านดูดวงตัวเอง ลูกหลาน คนใกล้ชิด เพื่อบอกแนวโน้มที่ดีในชีวิตอีกแบบหนึ่ง คือดวงชะตาแบบสุลต่าน หรือสุลตานี ท่านใดที่มีพื้นที่ดวงเดิมในเกณฑ์นี้ ตำราบอกไว้ชัดและพิสูจน์มาแล้วว่าขลังนัก คือไม่ว่าลัคนาราศีจะสถิตอยู่ในราศีใด แม้ชีวิตไม่มีท่าทีว่าจะเป็นเศรษฐี ก็จะกลับเป็นบริบูรณ์ด้วยธนสารสมบัติได้ ตามระดับวาสนา และจะเป็นผู้มีฐานะสูงเด่นในวงการอาชีพต่างๆ หรือจะเป็นผู้มีความเป็นไปได้อย่างสุลต่านได้แน่นอน หากเกณฑ์นี้ปรากฏในดวงราศีจักร หรือดวงอีแปะ ที่โหรใช้กันทั่วไป ผลมักจะเกิดในวัยต้น กลางของชีวิต แต่หากไม่ปรากฏในดวงนวางจักร หรือไส้ในดวงชะตาแล้วจับทางได้ว่า มักจะปรากฏผลบั้นปลายของชีวิต หรือไม่ก็ลำบาก หรือจนก่อนค่อยร่ำรวยหรือกินดีอยู่ดีภายหลัง วิธีดูหลังผูกดวงชะตาแล้วคือ ตัวตั้งพระอังคารดวงเดิม3สถิตราศีมีน ตัวประกอบ1พระราหูดวงเดิม8สถิตราศีกรกฎ หรือตัวประกอบ2พระเสาร์ดวงเดิม8สถิตราศีพิจิก หรือตัวประกอบ3พระอาทิตย์ดวงเดิม1สถิตราศีมังกร เกณฑ์นี้เก็บข้อมูลจากท่านที่มาดูดวงชะตา หากปรากฏในดวงราศีจักร แม้จะมีปัญหาชีวิตหรือทุกข์ด้วยเรื่องอื่น บีบคั้นแค่ไหน แต่ทุกรายกินดีอยู่ดี ฐานะดี ร่ำรวย ไม่วัยต้น คือตั้งแต่เกิดก็สามารถพัฒนาไปสู่ความร่ำรวย ความระดับวาสนาได้ในวัยกลางคน จึงแนะนำให้มีความสุขในส่วนที่สุขได้ และให้ไปเอาดี ด้านความโดดเด่นในวงวิชาชีพ เพื่อจะได้มีความสุขยาว ไปช่วงบั้นปลายของชีวิตด้วย ไม่ลำบากตอนแก่ ส่วนที่ปรากฏในดวงณวางจักร ผู้เขียนมีประสบการณ์ตรง คือใช้ดวงชะตาตนเองเป็นดวงครูเพื่อศึกษา ปรากฏว่าได้เกณฑ์สุลตานีกับเขาด้วยผลคือ ช่วงต้นของชีวิตลำบากลำบนไปตามลีลาที่เลือกเกิดไม่ได้ บางวันมีเงินติดกระเป๋า 50 บาท จะกินอะไรก็ต้องคิดแล้วคิดอีก เพราะต้องคำนวณเงินก่อนกินตลอด ช่วงต้นเป็นนักข่าวก็งั้นๆ ไม่โดดเด่นอะไร แต่เมื่อต่อยอดหนึ่งในอาการของณวางจักรไส้ในการงาน มาจัดรายการวิทยุก็เรียกว่าเสียงดังไปทั่วประเทศ เมื่อเอาเคล็ดวิชาของนักข่าวมาต่อยอด เรียนโหราศาสตร์ ที่เริ่มวัยกลางปลายปลาย คือจับประเด็น จับหลักใหญ่สุดท้าย ก็ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง ส่วนเรื่องเงินในความมืดมิด ปรากฏว่าคลำทาง เจอขุมทองเล็กๆ ในตลาดหุ้นได้กินปันผล บำนาญ ค่าดูดวง YouTube ถือว่าเริ่มกินดีอยู่ดี เมื่อหลังอายุ 60 ปีแล้ว สำคัญคือการกินดีอยู่ดี ตอนอายุมากๆ บางครั้งของฝากมากมาย คือคนหวังดีชวนกินที่นู่นที่นี่ แต่จะกินมากก็ไม่ได้ เพราะปัญหาสุขภาพกลายเป็นเสียโอกาสไปอีกแบบหนึ่ง ตอนนี้ได้แต่ภาวนา อย่าได้กินดีอยู่ดีทางสายยางให้เป็นภาระของคนอื่น สุดท้ายฝากบอก หรือเตือนด้วยว่าต้นเดือนกันยายน 2564 ประมาณวันที่ 3 4 5 6 พายุลูกใหญ่ระดับดีเฟรชชั่นขึ้นไป น่าจะเข้าเมือง ซึ่งก็ไม่ต้องตกใจเป็นไปตามฤดูกาล ให้ฟังกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นดีที่สุด โหรฟองสนานจามอนจันทร์ ก็แค่ลองวิชาโหราศาสตร์ อุตุนิยมวิทยา ซ้อมเอาไว้สำหรับปีหน้าที่ต้องเตือนกันหนักในเรื่องของน้ำ ซึ่งคำทำนายของแม่หมอสมัครเล่น โหรฟองสนานจามอนจันทร์ จะไปตรงกับหมอดูอินดี้ อาจารย์โสรจะนวลอยู่ได้หรือไม่ อาจารย์โสรจะนวลอยู่ ได้ให้คำทำนายไว้ของบ้านเมือง ในทุกๆด้าน เรื่องหนักหนาสาหัสที่ไทยเราต้องเจอ สามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้หรือไม่ เชื้อโรคร้ายเกิดขึ้นจริง หนักมากๆ อาจจะหมดกลางปีนี้หรือไม่ แต่สายพันธุ์ใหม่อาจจะหมดไปในกลางปี 2565 สิ่งที่เข้ามาแทนคือภัยธรรมชาติ อาจจะเจอหนักน้ำท่วม น้ำป่าไหลหลาก คนจะเสียชีวิตเยอะมาก อาจจะเกิดใกล้เคียงจุดเดิม และอ่าวไทย และจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้นำการเมืองของประเทศ จะเป็นปีที่ร้อนแรงและรุนแรงยิ่งกว่าปีไหนๆ ในทุกๆด้าน เรียกได้ว่าเดือด แนะให้ทำบุญเมือง เพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบา